เบ็นซ์เมืองสตุ๊ตการ์ท ประเทศเยอรมนี รถยนต์คันแรกของโลก สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะพาทุกท่าน ไปชมพิพิธภัณฑ์เบ็นซ์แห่งเมืองสตุ๊ตการ์ท ประเทศเยอรมนีกันครับ ครั้งแรกของโลกในเยอรมัน ผู้คนนั้นมีความเชื่อที่ว่า รถยนต์ที่ปราศจากม้าลากนั้น ผู้คนจะหวาดกลัว ด้วยเพราะรถเบ็นซ์ปาเตนมอเตอร์วาเกนมีเสียงและรูปลักษณ์ที่แปลก มีล้อสามล้อ จึงทำให้ศาสนจักรในช่วงพุทธศตวรรษที่ 24 นี้ มองว่ารถยนต์ของคาร์เบนซ์คือผลงานของปีศาจ ซึ่งถือว่าคาร์เบนซ์นั้นเป็นผู้ผลิตรถคันแรกของโลก กาลเวลาต่อมา รถยนต์เบ็นซ์จึงเป็นยานยนต์ที่มีความสำคัญต่อชาวโลก วันนี้ขอนำทุกท่านมาที่สตุ๊ตการ์ทเพื่อชื่นชม ผลงานเบ็นซ์ในพิพิธภัณฑ์เบ็นซ์จำนวนมากกว่า 1,500 คัน แสดงประวัติความเป็นมาของรถ พัฒนาการของรถ และผลผลิตของมนุษยชาติในทางวิศวกรรมยานยนต์ในปัจจุบัน จากผลงานเริ่มแรกของคาร์เบนซ์